อ่ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดียามคะแลงนะคะเพื่อนๆจ้า มาจ้า ยายน้อยออกมาเลาะเบิ่งเรือพี่น้องจ้าบ่ได้มายามหลายมื้อแล้ว แล้วก็ประมงเพิ่นปิดหน้าน้ำสามวัน มันปิดดอกเพิ่นมาเลาะหน้าน้ำก็เลย บ่ได้ทำการอันใดพอดีติด ภารกิจน้ำพอดีหนึ่งถึงสาม ก็เลยบ่ได้มีเวลามาลงจ้ะเพื่อนๆก็สรุปแล้วก็เป็นห้ามื้อแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าบ่ได้มาลงน้ำนี่ก็ได้ห้าวันแล้วนะจ้ายังไม่ได้มาสำรวจหน้าน้ำมื้อนี้ก็เลยออกมาเบิง ออกมาดูว่ามีอะไรคืบหน้าไปหรือเปล่าก็บ่มีแล้วจ้าเพื่อนๆน้ำก็ยังอยู่เหมือนเดิมสภาพเดิมๆพี่น้องเอ้ยยายน้อยก็อยากเอาเรือขึ้นไปไว้น้ำหมู่อยู่ เรือยายน้อยอยู่ผู้เดียวก็เป็นเงาๆเลยพี่น้อง ว่าเสียไปไว้น้ำหมู่อยู่พุ่นแพ้กับอยู่พี่ เลยจอดไว้นี่ละ ส่วนมากก็บ่ใครมีคนลงมาดอกนะคะหากินโซนทั้งนี้ก็ได้ สิหากินไรได้ดอกพี่น้องเอ้ยทางน้ำก็ได้ เพราะว่า มันเงียบเงียบถึงเงียบพิเศษเลยพี่น้องนะนะทางน้ำก็เลยพี่น้องจ๋า ตอนนี้หญ้าหางกาก็เริ่มงามสะพรั่งอีกแล้วล่ะ เพิ่นก็พากันมาเอากันหลายอยู่นะคะ แต่ยายน้อยเซาเอาละละหญ้าหางกาเอาซ้ำนั่นละสามรอบพอแล้วจากสิบผืนก็เอาละแต่สิตำแล้วบ่แล้วยังบ่ฮู้นะคะสิบผืนก็ได้ พอดีมีเพิ่นมายกสะดุ้งยามคะแลงเดี๋ยวยายน้อยสิพาไปเบิ่งนะคะเพื่อนๆว่าเพิ่นถูกหรือบ่ถูก นกญ้อยามมื้อแลงจ้ะเอ้าแพหลังนั้นหายไปไสวะ เขาย้ายไปไว้ไสนี่ เขาขึ้นไปทางไหน คือบ่เห็น แพหลังที่ผูกอยู่กับอันนี้โอ้เพิ่นแสดงว่าเพิ่นถืกอยู่ตัวน่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวยายน้อยสิพาไปเบิ่งนะคะว่าเพิ่นถืกบ่ถืก ปะจ๊ะ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยว่าเพิ่นถืกปลาบ่ ยกสะดุ้งย่าง ยามคะแลงจ้ะเพื่อนๆ หาลางเที่ยฝูกก็ถืกฝูงปลานิลน้อย ก็พอได้กิน พอได้อันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยถ้ามันถืกดีๆก็ได้ แต่ยายน้อยก็บ่มีเวลาได้มาลงนำหมู่ดอกพี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้ถ้าเสาร์อาทิตย์ยิ่งแล้วเลยบ่มีเวลาเลยล่ะถ้า ช่วงเสาร์อาทิตย์สิได้ลงแหน่ก็แต่จันทร์ถึงศุกร์ ถ้าเสาร์อาทิตย์มีคนอยู่บ้านก็สิได้ มีคนเลี้ยงหลานก็สิได้ลงลงทำงาน ถ้าบ่มีคนเลี้ยงหลานก็อวสานแล้วพี่น้องอยู่บ้านเฝ้าเรือนจ้า
ยามว่างเลยเนาะ
เออยามว่างโอ้ก็ตัวใหญ่ดีตัวน่ะ
ถ้าเข้าไร่แล้วก็ไม่ได้มาแล้ว
เหมือนกันแล้วเราก็เข้าไร่แล้วก็ไม่มีเวลา
ใช่ตอนมีเวลาก็รีบมาแล้ว
ยกกี่เซนน่ะ
เอาสี่เซนลงจ้ะ
อ๋อ
สองสามทุ่มเอาสามเซนลง
อ๋อ มันก็ยกไปได้เรื่อยๆอยู่ฝั่งนี้มันยกได้เรื่อยๆแหละ ออกไปนู่น แต่ก็น่ายกอยู่ยามยามเย็นนะ
เรามายกกระทุนค่ากับข้าวไป
อ่า อันนี้หนูก็ไม่ได้ลงหาหลายวันแล้วนี่ มาก็ไม่ค่อยได้หรอก น้ำมัน ยังไงไม่รู้ปลามันหายไปไหนหมดไม่รู้
ปลามันลงลึกก็
น่าจะหนูก็คิดว่างั้นแหละนู่นน่าจะลงไปอยู่ แถวตีนตีนนู่นน่ะ ฝั่งกับตีนเขานะปลาตัวใหญ่อะ
มันยกไม่ได้เนาะแถวนู้นก็บอก
จ้ะ มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง